มื้อนี้ก็สิเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าจากชาวบ้านของคุณยายคง เรื่องนางอรพิมต้นสายปลายเหตุมันเกี่ยวอิหยังกับน้ำลำมาศของอำเภอลำปลายมาศ นางอรพิมนี่มีส่วนเกี่ยวของอิหยังกับลำปลายมาศเอาคุณยายลองเล่าเบิ่ง
อืม
เอามันเป็นจั่งใดนางอรพิมเนี่ย
ยังออกแล้วที่คนนั้นไปมา
เออ
บาดนี้ ไปเกิดอยู่กับยายเฒ่า
เออ
ยายห่ม
อืม
อืม ชาวบาทที่นี่ก็เลยไปรับเลี้ยง
เออ
ทองค่าทอง
อืม อืม
ออรับนั่งออรับที่เกิด อืมเกิดมาแล้วหยังแล้วก็
อืม
มันง่ายแล้วในการหนาบาท ชาวบาทที่จะมาขอเอาไปนั่งลูกนั่งเนี้ย
อืม อืม
ฝากนั่งอรพิมไว้กับยายก็เลยไป
อืม
เมี่ยงนั่นก็เลยมาเอารักเอานั่งเอาอรพิมไปเป็น นั่งลูกนั่งเนี้ย
อืม
ก็นอนน้ำบ่ได้
อืม
มันฮ้อน
เออ
อืม อยากมีชาวบาทที่กลับมาก็บ่เห็นเมีย
อ่า
ของอันจะมาแต่งนางอรพิมน่ะ เลยโยนลงในน้ำคลองลำไปมาดเขาได้เอินลำไปมาด
เฮ้ยลำไปมาศ
อืม
แล้วไป
มาชิ้นสอดนั่นน่ะ
เจ้แล้วบัดนี้มันไปทางไหนบัดนี้สินสอดมันไปฮอดไส
อืม โยนลงในน้ำเหมือนว่าไว้
ลงในน้ำแล้วนางอรพินไปทางไหนบัดเนี่ย
ยังเอาชิ้นบักนันก็เอาไว้
ผู้ใดเอาไว้
เมียงอันนั้นนะจะก็เมียงอีหยังนั่นวะ
เมืองอิหยัง
พญาอีหยังบุ
บ่
อืม
แล้วบัดนี้เป็นไปจั่งไหนต่อบัดเนี่ยนางอรพินน่ะ
ญาตินี้ชาวบาทิก็ไป เขาจะใจงานให้
เออ
กับนางอรพิม
เออ
ชาวบาทินี่แปลงตัวเป็นหมอสูตร
เออเอาว่าไป
เออ เป็นหมอสูตรตอนสู้ขวัญเนี่ย
อืม
ให้เป็นหมอสูตรแบบนี้ที่สู้ขวัญ ก็เลย เข้าภาคก่อนเดียวอย่างเดียวก็เลย ลากเอานั่งเอาพิมพ์ออกนี้เลย
หนีจากอัน
อืมออกเออออกนี้จากผู้มันนะนะ
คู่หมั้นนั่นบ่เออ เออ
อืมเอานี้อืม
นางนางอรพิมนี่บ่มักคู่หมั้นติค่อยเท
อืม ยังออกพิมพ์ว่าเขาเอาก็ชาวบ้านคิดว่าเขาเอาก็เลยเทของยกในมาเบิด
อ๋อ
มาสินสอดมูลค่าเขาไง
เออ
เขาเอ่ยเลยมุเอ่ยมุนเอ่ยมา
เขาเลยเขาเลยเอิ้นนำมูลนำมาดอ๋อมันมีต้นสายปลายเหตุมาแบบนี้โอ
เอ อ อืม้ อืมเขาเทลงเบิด
เขาเทลงเบิด
ลงหันอืม
อืมบัดทีนี้นางอรพิมไปทางไหนต่ออีก
ยังอรพิมมีลูกว่ะ
เออ
มาที่ก็มาออกอยู่อหย่างเนี่ยอำเภออหย่างเนี่ย
อำเภอหยัง
อำเภออหย่างฝากลำไปมาไปอย่างนะ ชุมพวง
อำเภอชุมพวงเออบัดนี้เป็นจั่งใดบัดทีนี้
เออ เออแบบออกลูกออกไฟอยู่หันอ่ะออกลูกออกเจ้าอยู่หัน
เออ เออ
บาดนี้ก็ ออกจากหันก็ต่อไปต่อไป
อืม
ก็ไปอยู่กับวัด ไปอยู่กับวัดหลังหนึ่ง
เออ
ไปเป็นชีอยู่หัน
เออ
ชาวบากินนี่นำหาเด้หาเมีย
เออ
ไปเห็นเมียจะเมียบวชชีเน้นมักนางอรพิมเด้บาทนะ
อืม อืม
บาทนี้เอาก็ไปนำกันก็นางอรพิมนั่นแหละ เอายาหับนางอรพิมไปก่อนบาทนี้ แล้วค่อยมากลับกลับมาหับชาวบากิ เอานี้ไปมันยื่นจ่อยชาวบากิจ้ะ
เอาไผไป
เอาชาวบากิหนีจากนางอรพิมเพราะว่าเน้นตรงนั้นที่เอานางอรพิม
อ๋อ
เออ
มันนี่เท่าปาจิกก็เลยเอานางอรพิมไป
ที่ว่า อืมเลยเอาไปบ่ได้
อืม เพียงว่าไปบ่ได้
เอาไปบ่ได้ดอกเน้นตรงนั้นเอาแล้วเนี่ย
เตี้ย
อืม
โอ
เน้นตรง้นางอรพิมเบ้าเดี๋ยวเราก็เน้นนะ
นางอรพิมนี่มันมีตำนานเลยแมันบ่ใหญ่มันมีมันมีตำนานเล่าขานมาตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พุ่นเตี้ย
อืม อืม น่าจะพูดแบบ
โอ้
ก็บวชบวชเป็นชี อยู่หันอยู่วัดเออบวชอยู่วัดนั่นนะ
นางอรพินบวชเป็นซี อ๋อ
ชาวบากิก็มาพออยู่เจ้ แล้วว่าใจเอากัน
เออ แต่บ่ได้โอกาสเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นะ
บอก กะ
ไปจั่งใดต่อ
บักนี้เอาเน้นเอาไปเสียงแล้วก็หนีไผหนีมันเลย
ต่างคนต่างไป
ตั้งคนตั้งไปว่าเห็นกันเลย
บ่เห็นกันเลย
อืมเลยเลยเลยว่าใจกันว่าใจกันเนี่ยพวกนะ
ท้าวบาซิกเนี่ยเป็นผู้บ่าวผู้สาวติ
อืม เป็นผู้ว่าผู้สาวด้วย
แต่ว่าบ่ได้กัน
อืมก็ได้
โอ้อืม
ที่แดงได้ก็งอยังค่าทองเนี่ยละ
เลี้ยงค้าทอง
ก็ม่านทองเขาใจห่มม่านทอง
อ๋อ อ๋อ
มึงตำรากับว่าเกี่ยวเขาอยู่
อืม
ตำราหายไปไปหายแล้วผู้ผู้ใหม่
อืม เออ
ของชาวบากี
เออ
ก็ไปก็มีเห็นยายห่มเกี่ยวเขาอยู่
อืม
ก็เลยลุ่มพาดมากันหน้ายายห่มนะชาวบากีก็ไปซูมเอา
เออ อืม
ซูมเอาไปบ้านไปหนังก็ไปคอแล้วก็
แล้วแล้วลูกแล้วท้องนี่กับลูกกับผู้ใดกับท้าวบาซิกคือกับ ผู้หมั่นพุ่น
ทองยายห่มน่ะ
เออ
ทองยายห่มนี่ มันมีมาอีกเนาะยัง
เตี้ย
ผ่าออกกับคนมาพร้อมกัน ให้มีอยู่กับยายห่มน่ะ
เออยายโฮมเป็นผู้ใด
อืม ยายห่มนี่จักเป็นไผบ่หุ่ม
เออ
อืม
จะไปเจียวหนังกับนางอรพิม
เราออกนั่งอ่อยพินเด้เออเราทองนะเราออก
อ๋อ แล้วทองเราออกมาเป็นนางอรพิม
อืมเอ อมันใช่ชื่อใครเป็นนางอ่อยพิน
อ๋อ เราไปเฝ้าไปเฝ้าตั้งแต่อยู่ในท้องมุนเด
เออไปเฝ้าไปเฝ้าเอาค่าทองได้ไง
เออแต่ก็บ่ได้
เออยังไงยังไง ชาวบ้านกิจยังไงแล้วยังแล้วก็ กิแจ้งงาน
เออ
กิแจ้งงานกับเขาชาวบ้านกิจ
เออ
ก็เลยอัน ฝากไว้กับยายก่อนที่ไปเอา
อืม เออ
ของมา
แต่ของมาหมั่นมาแต่ง
ของมาใหม่มาแต่งเออ
เออ
บัดมาแล้วท้าวพญาตัวนี้เอานางอรพินหนีแล้ว
เอาน้ำอรพิงหนี
เออมือ
ก็เลยเข้าใจผิด
เออมือนั้นงานนั้นมันงานสงกรานต์นางอรพินไม่ไปเล่นสงกรานต์
อืม เออ
พญาองค์นี้เห็นก็งามหลายก็ได้อยากได้
ก็เลยเอานางอรพิมไป
อืมก็เลยให้หมูเสนาจะเอามา
อืม อืม
อืมเอามากับ มันก็อยู่ตรงนั้นว่าใจอ่ะ
เออ
อืมเขามันว่าใจอืมมันห่อน
มันฮ้อน จับจับตูจับหยังก็บ่ได้มันฮ้อน
บ่บ่บ่
เออ
เออนั่นละก็จะได้เอิญมุนเอิญมาจ้ะเชียงมากับมุนเนี่ยโน้นลงนรกไปมาด้วย
เออ มันแหละบ้านเฮาเป็นหยังค่อยต้องเอิ้นอันนี้ว่าน้ำมาดน้ำมาดเออ
เขาก็เลยเอิญ เออนั่นละ นั่นละเชียงมาเขา
เออเคียงมาดเขาเอิ้น
กับมุนเขา
เออผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยฮู้ก็
อืม
เขาบ่เอิ้นลำไปมาดเด้เขาเอิ้นน้ำมาด
เออนั่นละ
อืมมันก็
มามาจากนี่ละ
มันก็เป็นเป็นคำเว้า
อืม
เล่ากันมา
อืมมาจากนี่ละก่อนน่ะ
อ๋อ อืมเล่าขานกันมาเกี่ยวกับน้ำมาด
อืมอืมน้ำไปมาน้ำไปมาด้วยนะ
อืมแล้วมูลเอาก็เอิ้นว่าอิหยังก่อนนะ
มุนนี่กับมุนมุนกับมุนกับเอามุนอันเอามาน่ะโยนลงเบิด
อืม
ก็เลยเอิญมุน
โอ้ แปลว่าแต่เก่าแต่แก่บ้านเฮาเอิ้นสินสอดเอิ้นมูลติ
เออนั่นละเออมุน
โอ้คำว่าสินสอดเอิ้นมูลมังกัน
แล้วสินสอดเอิญมุนเออมุนมัง
อืมเอามูลมังมาขอนางอรพิน
อืมเอามาแต่ง
เออบัดนี้ท้าวไอ้อิหยังเอาไปก่อนนะ
จะว่าสาวอีหยังนั่งละ
เออบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเพิ่นมาเอานางอรพิมไป
อืม เออ
เออบัดนี้ท้าวบาสิเสียใจก็เลยขวม
เออก็เลยโน้นลงเบิด
เลยขวม ขวมสินสอด
ความสินสอดลงเบิดเลย
ถึงทองถึงหยังถึงเคิ้นว่าอิหยังก่อนนะมูลเนาะมูลมังดิ่งเบิดเข้าใจผิดโอ
อืม เออ อืมมันนั่งถึงเบิดเออ้ เป็นทะละ
โอ้นี่ต้นสายปลายเหตุมาคือจัง อัน คำว่าน้ำมาดเนาะ
เออนามาตามมูล
อ๋อเออน้ำมาดน้ำมูลของบ้านเฮา
เออมันเออมันมาจากคนละ
เออว่าว่ามันมาจากไสเป็นหยังค่อยเข้าเอิ้นผู้ใดผ่านมาก็เอิ้นน้ำมาดน้ำมาดมันมาจากทางใดอืมมาจากตรงนี้ติ
เออ เออ จังสันที่ได้ซื้อตั้งไปมาสิ
โอ้
กมาดมูลเลยนะ
อืมอันนี้ก็จบ อี พี เกี่ยวกับ
อืมอืม
เกี่ยวกับลำไปมาดเด้อ
อืม